การเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันเกิดขึ้นกับงูหญ้าตัวเล็กๆสีกากีบนตัวของมันค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและเกล็ดนูนเล็กน้อยซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีแสงบางส่วนได้สีทองแผ่ขึ้นจากหางลำตัวเดิมสูงแปดเซนติเมตร เพิ่มขึ้นหนึ่งเซนติเมตรได้สีทองทั้งหมดมาบรรจบกันที่หัวของมันและในที่สุดก็ควบแน่นที่จุดบนหน้าผากเกล็ดขนาดเท่าเม็ดข้าวฟ่างมันยังเปลี่ยนเป็นสีทอง ดูเหมือนว่าจะชัดเจนขึ้นเล็กน้อยในดวงตาที่สลัวในตอนแรก ร้อนมากร้อนมากทั้งหอวู่หลิงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาตอนนี้เขาสัมผัสได้เพียงความร้อนแรงราวกับว่าเขากำลังไม่อยู่ในเตาหลอมด้วยความเจ็บปวดที่อธิบายไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนความร้อนที่แผดเผาค่อยๆลดลงแต่รู้สึกเสียวซ่าปรากฏขึ้นที่แขนขาและกระดูกราวกับแมลงตัวเล็กๆนับพันตัวที่คลานออกมาจากทุกส่วนของร่างกายทาง ดับเบิลยู ลิงอยากจะร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดแต่เขาไม่สามารถทำเสียงได้เขาเริ่มคิดถึงความร้อนที่แผดเผาครั้งก่อน เขาถูกทรมานด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรงแต่สมองของเขาชัดเจนเป็นพิเศษและเขารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดในร่างกายของเขาอย่างชัดเจน หากปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณที่ได้ทดสอบเขาในเจดีย์ถ่ายทอดวิญญาณก่อนที่จะทดสอบพลังทางจิตวิญญาณของเขาที่นี่อีกครั้งเขาจะพบว่าพลังทางจิตวิญญาณของเขาค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละน้อยท่ามกลางความเจ็บปวดอย่างรุนแรง เมื่อจิตใจของเขาเริ่มเบลอความเจ็บปวดบนร่างกายของเขาก็ค่อยๆจางหายไปและจิตสำนึกทั้งหมดของทาง ดับเบิลยู ลิงก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยและเสื้อผ้าของเขาก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่อลวดลายกริดสีทองไม่ได้ลดลงในเวลานี้แต่แทรกซึมเข้าไปในผิวหนังอย่างเงียบๆหญ้าสีเงินสีฟ้าจางหายไปราวกับกระแสน้ำแอละงูหญ้าตัวเล็กๆก็ปีนขึ้นไปบนฝ่ามือของทาง ดับเบิลยู ลินและเข้าไปเกล็ดสีทองบนหน้าผากของมันก็กลับมาเป็นปกติและแม้แต่ร่างกายของมันก็หมองคล้ำอีกครั้ง เมื่อทางซีรันรีบกลับบ้านอย่างตื่นเต้นเธอถูกนาเย่ขวางไว้ พี่ชายของฉันกำลังหลอมรวมวิญญาณฉันจึงเข้าไปไม่ได้นาเย่มองที่ทางซีรันอย่างหนักแน่น ทางซีรันตกตะลึงและสูญเสียเสียงของเขาคุณพูดอะไรเขาได้รวมเข้าด้วยกันแล้ว นาเย่พยักหน้าพี่ชายบอกว่าฉันไม่อยากทำให้พ่อกับแม่ลำบากใจ ทางซีรันเดินโซเซถอยหลังไปสองสามก้าวแล้วนั่งลงบนเก้าอี้ในทันทีใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปและความเจ็บปวดก็ไหลออกมา เขาทุบหัวอย่างแรงทางซีรันทำไมคุณไม่กล้าเผชิญกับความจริงทำไมคุณถึงขี้ขลาดอย่างนี้ความขี้ขลาดของคุณที่ฆ่าเด็กคนนี้ เหรียญสหพันธรัฐจำนวนมากในมือของเขาหกบนโต๊ะอาหารมันสายเกินไปมันสายเกินไป ทันใดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นทันทีนาเอ๋อนานแค่ไหนแล้วที่ลีนาลินหลอมรวมจิตวิญญาณของเขา นาเอ๋อกล่าวว่าไม่นานหลังจากที่พ่อจากไป ทางซีรันสะดุ้งยังไม่มีการเคลื่อนไหวเลยหรือเป็นเพราะการหลอมรวมเสร็จสิ้นไปนานแล้วเราเข้าไปข้างในกันเถอะ นาเย่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าเมื่อเปิดประตูอย่างเงียบๆทางซีรันก็เห็นได้อย่างรวดเร็วว่าทาง ดับเบิลยู ลินกำลังนอนอยู่บนเตียง ลินไลเขาตะโกนและรีบวิ่งเข้ามาเหมือนแมลงวันมาที่ด้านข้างของทาง ดับเบิลยู ลิน ลูกวิญญาณตกลงที่ข้างเตียงและวิญญาณอสรพิษย่าอยู่ข้างในก็หายไปทาง ดับเบิลยู ลินที่นอนอยู่บนเตียงขมวดคิ้วและเสื้อผ้าของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ หัวใจของทางซีรันเต็มไปด้วยการตำหนิตัวเองเขารู้ดีว่าสถานการณ์แบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นในการรวมตัวของวิญญาณมีโอกาสมากที่จะมีบางอย่างผิดปกติในการหลอมรวมของลูกชายของเขา ทาง ดับเบิลยู ลินนอนหลับสนิทแต่โชคดีที่อาการของเขาเป็นปกติ น้ำตาสองสายไหลอาบแก้มอย่างควบคุมไม่ได้ทางซีรันกอดลูกชายของเขาแน่นเด็กเก้าขวบต้องทนขนาดไหน ขอโทษนะลูกพ่อขอโทษมันเป็นพ่อที่ไร้ความสามารถทั้งหมดนาเย่ยืนอยู่ข้างเธอและมองดูทางซีรันที่กำลังร้องไห้เงียบๆความสับสนและความสับสนปรากฏขึ้นในดวงตาสีม่วงขนาดใหญ่ที่สวยงามของเธออีกครั้ง มันเป็นคืนที่ทาง ดับเบิลยู ลินตื่นขึ้นเขาลืมตาและสติของเขาก็ค่อยๆฟื้นขึ้น เขาลุกขึ้นนั่งอย่างกระทันหันรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาโดยไม่รู้ตัว อาการแสบร้อนและคันหายไปหมดและรู้สึกเบาสบายไปทั้งตัวเสื้อผ้าบนร่างกายเปลี่ยนแล้วและแห้งสบาย การหายใจดูเหมือนจะกลายเป็นความเพลิดเพลินและร่างกายทั้งหมดก็ราบรื่นอย่างสุดจะพรรณนา เห็นได้ชัดว่าพลังวิญญาณในร่างกายเติบโตขึ้นอย่างมากและเขาเพียงแค่ขยับความคิดของเขาเล็กน้อยและชั้นของพลังวิญญาณที่ผันผวนก็เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเขาที่ระดับที่สิบเอ็ดเขาต้องเสร็จสิ้นการฝ่าฟันเข้าสู่อาณาจักรแห่งพลังวิญญาณระดับที่สิบเอ็ดและกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญวิญญาณอย่างเป็นทางการ แม้ว่างูย่าตัวเล็กๆจะเป็นวิญญาณที่สูญเปล่าแต่ในที่สุดก็เสร็จสิ้นภารกิจความเศร้าในใจของเขาค่อยๆละลายด้วยความสบายของร่างกายทาง ดับเบิลยู ลินคิดกับตัวเองแม้ว่าฉันจะไม่สามารถเป็น Soul Master ที่ทรงพลังได้ฉันมีพลังวิญญาณที่จะทำอย่างน้อยหนุนหลังอย่างน้อยก็สามารถเป็นช่างตีเหล็กที่ดีได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาโบกมืออย่างแรงแตกมีการระเบิดเบาๆในอากาศทาง ดับเบิลยู ลินรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าในขณะที่เขาเพิ่งโบกแขนดูเหมือนว่าเขาจะมีความรู้สึกล่องลอยไปในอากาศ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ก่อนที่เขาจะลองอีกครั้งประตูก็ถูกขอลักกระเปิดและคนสี่คนสามคนใหญ่และหนึ่งคนเล็กรีบเข้ามาจากข้างนอก ลูกชายลูกคุณไม่เป็นไร ลังยูรีบวิ่งไปข้างหน้าเธอกอดทาง ดับเบิลยู ลินและอดไม่ได้ที่จะร้องไห้ ท้องฟ้าด้านนอกหน้าต่างมืดสนิทแอร์ละมันก็เป็นเวลากลางคืนแล้ว ทั้งหอวู่หลิงยังจำได้ว่าเป็นเวลาเช้าที่เขาเริ่มหลอมรวมจิตวิญญาณของเขานานมากไหม นอกจากลังยู ทางซีรันและนาเย่แล้วยังมีคนอีกมากมายในครอบครัวมันคือมังเทียนครูสอนตีเหล็กของทาง ดับเบิลยู ลิน วันนี้ทาง ดับเบิลยู ลินไม่ได้ไปทำงานและมังเทียนได้โทรหาโซกิแดนคอมมูนิเคชันเพื่อสอบถามเพียงพบว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นและเขาก็รีบไปทันที แม่ผมสบายดี ถังหอวู่หลินพูดเบาๆ ลังยูมองลงมาที่ลูกชายของเขาและพูดอย่างเฉียบขาดว่าลูกอย่ามาเป็น Soul Master อีกต่อไปให้เป็นคนธรรมดาเถอะ ถังหอวู่หลิงยิ้มเล็กน้อยแม่ครับผมสบายดี นอกจากนี้ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณที่แท้จริงแล้วผมเลเวลสิบเอ็ดการหลอมรวมเป็นไปด้วยความราบรื่นวิญญาณงูย่านั้นค่อนข้างเหมาะกับจิตวิญญาณการต่อสู้ของผมถ้าเป็นเช่นนั้นเป็นวิญญาณที่มีพลังไม่อาจหลอมรวมได้ เมื่อได้ยินสิ่งที่ลูกชายของเขากำลังปลอบโยนเขาน้ำตาของลังยูก็ไม่สามารถหยุดลงได้อีก ทางซีรันถอนหายใจเรื่องนี้ก็จบลงแล้วแอร์ละมันก็ไร้ประโยชน์ที่จะพูดอะไรอีกมันเป็นไปไม่ได้ที่จะละลายจิตวิญญาณหลังจากการหลอมรวมการบอกลูกชายของเขาว่าเขาได้รับเงินแล้วว่าจะยิ่งกระตุ้นเขามากขึ้นเท่านั้น ระดับสิบเอ็ดปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณและแสดงให้ฉันเห็นเสียงที่ลึกและลึกของมังเทียนดังขึ้น จากนั้นถังหอวู่หลิงก็สังเกตเห็นการมีอยู่ของเขาและรีบกล่าวว่าท่านอาจารย์ หอมั่งเทียนพยักหน้าไปเถอะทาง ดับเบิลยู ลิงมองไปที่แม่ของเขาจากนั้นมองไปที่ครูของเขาและกระโดดลงจากเตียงเขายกมือขวาขึ้นจิตใจของเขาขยับเล็กน้อยและทันใดนั้นห้องที่สว่างสลัวแต่เดิมก็สว่างขึ้น วงรัศมีสีขาวค่อยๆลอยขึ้นจากใต้ฝ่าเท้าของเขาปีนขึ้นไปแล้วเคลื่อนไปมาตามจังหวะรอบร่างกายของเขา นี่คือแหวนวิญญาณที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของปรมาจารย์วิญญาณสีขาวหมายถึงแหวนวิญญาณอายุสิบปีซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของวงแหวนวิญญาณทั้งหมด เมื่อหมื่นปีก่อนไม่มีวิญญาณลักษณะเด่นที่สุดของปรมาจารย์วิญญาณคือแหวนวิญญาณ ทาง ดับเบิลยู ลินเปิดฝ่ามือของเขาและในฝ่ามือของเขามีแสงสีเหลืองแอร์วบวบแอร์และงูหญ้าตัวเล็กๆที่มีขนาดเกือบสองเท่าก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขาหลังจากนั้นเถาวัลย์สีน้ำเงินหนาเท่านิ้วก็เจาะออกอย่างรวดเร็วกระจายไปทั่วเถาวัลย์บางๆก็ขยายออกและในไม่ช้าก็กระจายไปทั่วทุกมุมของห้อง นี่เป็นครั้งแรกที่ทาง ดับเบิลยู ลินได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาตั้งแต่เขากลายเป็น Spirit Master มันแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเมื่อไม่มีแหวนวิญญาณเขารู้สึกเพียงว่าหญ้าสีเงินสีฟ้าที่กระจายไปทีละตัวก็เหมือนกับจิตสำนึกของเขาเองโดยการขยายเมื่อสัมผัสอะไรในโลกภายนอกพวกเขาจะกลับเข้ามาในจิตใจของพวกเขาทันทีเขาสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่สนุกสนานจากงูหญ้าตัวเล็กๆซึ่งชัดเจนกว่าเมื่อก่อนมาก แม้ว่าจะเป็นเพียงแหวนวิญญาณอายุสิบปีรัศมีสีขาวก็ขยับขึ้นลงเป็นจังหวะและยังคงสะท้อนถึงความเฉลียวฉลาดของถังหอวู่หลิน ลังยูอยู่ในความงุนงงในที่สุดทางซีรันก็มีร่างบางในสายตาของเธอและดูเหมือนว่านาเย่จะหลงทางอีกครั้ง ทันทีที่เขายกมือมังเทียนดึงหญ้าสีเงินสีน้ำเงินเถาวัลย์บางๆที่ดูบอบบางมากและจิตวิญญาณที่สูญเปล่าก็ถูกหลอมรวมกับวิญญาณที่สูญเปล่าแอลมันก็ล้มเหลวจริงๆที่จะสร้างเอฟเฟกต์วิวัฒนาการที่ดีมาก หัวใจของเขามืดมนเล็กน้อยและเขาพูดกับทาง ดับเบิลยู ลินอย่าท้อแท้แม้ว่าวิญญาณจะไม่ดีพอแต่คุณได้กลายเป็น Soul Master อย่างแท้จริงและยังมีที่ว่างสำหรับพลังวิญญาณของคุณที่จะดำเนินต่อไปปรับปรุงการดำรงอยู่ของพลังวิญญาณเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคุณในการทำงานทุกประเภทอาชีพมีประโยชน์หมื่นปีที่แล้วเมื่อเครื่องมือวิญญาณได้รับความนิยมเหตุผลที่พวกเขาได้รับการยอมรับจากปรมาจารย์วิญญาณหลายคนก็เพราะวิญญาณของพวกเขาและแหวนวิญญาณไม่แข็งแรงเพียงพอแต่สามารถใช้โซทูเพื่อเพิ่มพลังการต่อสู้ของคุณได้เช่นเดียวกับเมชัสตราบใดที่คุณมีพลังวิญญาณแม้ว่าคุณจะไม่มีวิญญาณที่แข็งแกร่งเพื่อช่วยเหลือคุณก็ตามยังคงเป็นปรมาจารย์ด้านกลไกในอนาคตไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับปรมาจารย์เมชาที่มีศิลปะการป้องกันตัวที่อ่อนแอแต่มีความแข็งแกร่งที่มีพลังยิ่งกว่านั้นพลังวิญญาณยังสามารถมีบทบาทสำคัญในการตีขึ้นรูปทำให้การรับรู้ของคุณเฉียบแหลมและในเวลาเดียวกันก็เพิ่มความแข็งแกร่งของคุณ ขณะที่เขาพูดมังเทียนก็ปล่อยหญ้าสีเงินสีฟ้าออกไปและหญ้าสีเงินสีฟ้าก็ตกลงไปที่พื้นทำให้เกิดเสียงป๊อปที่คมชัด ฮะหอมั่งเทียนตกตะลึงครู่หนึ่งจากนั้นดึงหญ้าสีเงินสีน้ำเงินออกมาอีกครั้งชั่งน้ำหนักในมือของเขาและขมวดคิ้วทันที หลังจากฟังคำพูดของมังเทียนหัวใจของทาง ดับเบิลยู ลิงก็มีความหวังริบหรี่แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเป็น Soul Master ที่ทรงพลังได้แต่ดูเหมือนว่าเขาจะมีโอกาสเป็น Mecha Master ที่ทรงพลัง ที่หอมั่งเกิดอะไรขึ้นทางซีรันสังเกตเห็นปฏิกิริยาของมังเทียนและถามโดยไม่รู้ตัว มังเทียนไม่ได้พูดอะไรแต่คว้าหญ้าสีเงินสีฟ้าไว้ในฝ่ามือด้วยมือทั้งสองข้างแล้วดึงไปด้านข้างด้วยแรง ในฐานะช่างตีเหล็กความแข็งแกร่งของเขาสามารถจินตนาการได้แต่เมื่อเขาดึงหญ้าสีเงินสีน้ำเงินออกอย่างแรงแม้ว่าหญ้าสีเงินสีน้ำเงินจะยืดออกทันทีมันไม่แตกเหมือนที่เขาจินตนาการดูเหมือนว่าการดำรงอยู่นั้นบอบบางมากแข็งแกร่งอย่างไม่คาดคิด ดูเหมือนจะมีบางอย่างผิดปกติกับ Blue Silver Grass ของคุณมังเทียนพูดกับทาง ดับเบิลยู ลินด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำ ทางหอวู่หลิงถามด้วยความสงสัยท่านอาจารย์เกิดอะไรขึ้นกับมัน มังไทแอนเดาอย่างแรกคือน้ำหนักตอนแรกฉันไม่รู้สึกถึงมันแต่เสียงที่มันทำตอนลงจอดแสดงว่าน้ำหนักของมันไม่เบาฉันกลับรู้สึกอีกครั้งมันดูเรียวแต่มันหนักมากมากกว่าเถาวัลย์ทั่วไปหนักกว่าเล็กน้อยนี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ Blue Silver Grass สามารถมีแหวนวิญญาณได้เพียงวงเดียวคุณรอให้ฉันลองอีกครั้ง ขณะที่เขาพูดดวงตาของมังเทียนก็สว่างขึ้นในทันใดจากนั้นวงแหวนวิญญาณสี่วงสีขาวหนึ่งอันสีเหลืองสองอันและสีม่วงหนึ่งอันก็ลุกขึ้นจากใต้เท้าของเขาทันใดนั้นทั้งห้องก็สว่างไสวและร่างกายของมังเทียนก็สว่างขึ้นออร่าที่เปล่งออกมาทำให้ทาง ดับเบิลยู ลินซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณก็ถอยกลับโดยไม่รู้ตัว เขาพูดไม่ออกด้วยความประหลาดใจ ตามระดับของปรมาจารย์วิญญาณจากศูนย์ถึงสิบเป็นปรมาจารย์วิญญาณ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเป็นปรมาจารย์วิญญาณและทุกๆระดับที่สิบจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งด้วยตำแหน่งเดียวและหลังจากที่ปรมาจารย์วิญญาณคือปรมาจารย์วิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ปรมาจารย์วิญญาณนิกายวิญญาณราชาวิญญาณและจักรพรรดิวิญญาณโซเซนโซดูลูโอไปจนถึงนายริงไทเติ้ลดูลูโอระดับสูงสุด อาจารย์ของฉันช่างตีเหล็กกลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่ทรงพลังในระดับนิกายวิญญาณสี่วงแหวน พร้อมกับการปรากฏตัวของวงแหวนวิญญาณวิญญาณวิญญาณทั้งสามก็ปรากฏขึ้นบนไหล่ของมังเทียนวิญญาณดวงแรกดูอ่อนแอที่สุดมันเป็นกระต่ายตัวเล็กๆคลานอยู่บนไหล่ของเขาด้วยแสงสีขาวจางๆที่เปล่งออกมาจากร่างกายของเขาเอ้ยวิญญาณที่สองเป็นสิ่งมีชีวิตสีเหลืองมันเป็นค้อนเหล็กสองอันโดยตรงริบหรี่ด้วยแสงสีเหลืองจางๆวิญญาณประดิษฐ์สามารถสร้างวิญญาณแห่งสิ่งประดิษฐ์ได้แต่วิญญาณธรรมชาติที่แท้จริงนั้นไม่มีอยู่จริงเช่นวิญญาณแห่งสิ่งประดิษฐ์ วิญญาณสีม่วงตัวสุดท้ายที่สะดุดตาที่สุดมันเป็นหมีตัวน้อยสูงประมาณสามฟุตมีผมสีน้ำตาลทั่วตัวและแขนคู่หนึ่งที่หนาเป็นพิเศษดูดุร้ายมากทันทีที่ปรากฏมันก็กระโดดออกจากไหล่ของมังเทียนและยิ้มราวกับว่าจะเลือกใครสักคนที่จะกิน วิญญาณทั้งสามมีลักษณะเฉพาะของตัวเองจิตวิญญาณการต่อสู้ของมังเทียนคือค้อนค้อนที่เปล่งแสงสีขาวจางๆดูเหมือนค้อนตีเหล็กที่มีพื้นผิวสีน้ำตาลเข้ม ค้อนแห่งดินนี่คือจิตวิญญาณการต่อสู้ของมังเทียนด้วยการปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาออร่าของมังเทียนก็เฟื่องฟูวงแหวนวิญญาณสีขาวดวงแรกบนร่างกายของเขาสว่างขึ้นและชั้นของแสงสีขาวนวลเล็ดลอดออกมาจากกระต่ายน้อยสีขาวที่ปกคลุมเขา ทักษะวิญญาณขั้นแรกทักษะแหวนวิญญาณสิบปีความดื้อรั้น นี่เป็นทักษะวิญญาณที่ธรรมดามากแต่มันสามารถทำให้กล้ามเนื้อของมังเทียนยืดหยุ่นและแข็งแรงขึ้นได้ ด้วยพรของทักษะวิญญาณมังเทียนเปิดใช้งานพลังวิญญาณของเขาและดึง Blue Silver Grass ในมือของเขา ฉากแปลกๆปรากฏขึ้นเมื่อทุกคนรวมถึงทาง ดับเบิลยู ลินคิดว่า Blue Silver Grass ของเขาจะถูกฉีกออกโดยตรงทันใดนั้นหญ้าสีเงินสีฟ้าหม่นก็สว่างขึ้นภายใต้พลังของโลกภายนอก แสงสีฟ้าคริสตัลกระพริบและมีเนื้อตาข่ายสีทองจางๆอยู่ภายในซึ่งมีรัศมีจางๆมังเทียนยังคงไม่สามารถดึงมันออกได้ อย่างไรก็ตามทาง ดับเบิลยู ลิงก็รู้สึกเช่นกันเขาเพียงรู้สึกว่าพลังวิญญาณในร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันและลดลงเล็กน้อย อุ๊ย เขาอุทาน มังเทียนมองเขาด้วยความประหลาดใจ คุณรู้สึกอย่างไร ทั้งหอวู่หลิงกล่าวตามความจริง พลังวิญญาณของฉันดูเหมือนจะลดลง เมื่อมองดูลูกศิษย์ของเขาดวงตาของมังเทียนก็ซับซ้อนขึ้นเล็กน้อยแทนที่จะพยายามดึง Blue Silver Grass เขาดึงจิตวิญญาณการต่อสู้และจิตวิญญาณของเขาออกแล้วปล่อย Blue Silver Grass ทางซีรันพูดอย่างกระตือรือร้น พี่ชายมังเกิดอะไรขึ้น มังเทียนยิ้มเล็กน้อย ดูเหมือนว่าพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเด็กคนนี้จริงๆฉันเกือบจะแน่ใจว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขากลายพันธุ์และกำลังกลายพันธุ์ไปในทิศทางที่ดี การกลายพันธุ์เมื่อได้ยินสองคำนี้ทาง ดับเบิลยู ลิงก็สูญเสียเขาไม่เคยเรียนรู้ความรู้ที่เกี่ยวข้องเลย มังไทแอนดาวจิตวิญญาณการต่อสู้ของเราจะกลายพันธุ์ภายใต้สถานการณ์พิเศษบางอย่าง ตัวอย่างเช่นมันอาจจะหลอมรวมกับจิตวิญญาณและวงแหวนวิญญาณที่มีความเหมาะสมเป็นพิเศษหรือไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง หรือถูกกระตุ้นโดยปัจจัยภายนอกบางอย่าง สถานการณ์ดังกล่าวอาจเกิดขึ้นการต่อสู้ของบางคนวิญญาณจะกลายพันธุ์เมื่อเกิดหรือตื่นขึ้น การกลายพันธุ์นั้นดีหรือไม่ดีอาจเป็นไปได้ว่าวิญญาณที่ทรงพลังกลายร่างเป็นวิญญาณที่อ่อนแอ แต่ก็อาจเป็นไปได้ว่าวิญญาณที่อ่อนแอจะแข็งแกร่งขึ้นด้วย เขาเหลือบมองทาง ดับเบิลยู ลิงด้วยดวงตาที่ลึกล้ำและกล่าวว่าหญ้าเงินสีน้ำเงินได้รับการยอมรับว่าเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่สูญเปล่า แต่ก็เหมาะมากที่จะรวมเข้ากับวิญญาณงู โดยทั่วไปแล้ว Blue Silver Grass จะพัฒนาเป็นวิญญาณเงินสีฟ้ามีโอกาสน้อยมากที่จะมาพร้อมกับพลังวิญญาณ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ฉันเคยเห็นมาก่อนหลังจากที่เขาฝึกฝนถึงระดับที่สิบเขาก็รวมเข้ากับวิญญาณที่เหมือนงูของคุณดูหนาขึ้นมากแต่ก็ยังบอบบางมากฉันสามารถฉีกมันออกได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องใช้พลังของจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉัน แต่หญ้าสีฟ้าสีเงินของคุณแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงแม้ว่าฉันจะใช้ความสามารถวิญญาณแรกแต่ความแข็งแกร่งของฉันก็แข็งแกร่งมากและฉันก็ไม่สามารถฉีกมันออกได้นี่มันเป็นไปไม่ได้ในสามัญสำนึกฉันยังเป็นคนแรกครั้งแรกที่ฉันเห็นความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณนั้นสัมพันธ์กับพลังวิญญาณกล่าวคือก่อนที่พลังวิญญาณของคุณจะหมดลงฉันไม่สามารถแม้แต่จะฉีกหญ้าสีเงินสีฟ้าของคุณออกนอกจากการกลายพันธุ์ของวิญญาณฉันไม่สามารถนึกถึงความเป็นไปได้อื่นๆได้ ทาง ดับเบิลยู ลิงมองไปที่มังเทียนอย่างเฉื่อยชาและพูดว่าอาจารย์นี่เป็นความคิดที่ดีหรือไม่ มังไทแอนดาวแน่นอนว่าดีอย่างไรก็ตามมันไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับว่าคุณควบคุมจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณอย่างไรหญ้าสีเงินสีน้ำเงินกลายเป็นเถาวัลย์พูดตามหลักแล้วคุณควรต้องการที่จะควบคุมการพัฒนาระบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณทักษะวิญญาณควรเป็นทักษะเถาวัลย์พื้นฐานที่สุดเช่นการสะกดรอยตามอย่างไรก็ตามเมื่อคุณเข้าไปพัวพันกับคู่ต่อสู้ตราบใดที่พลังวิญญาณของคู่ต่อสู้สูงกว่าคุณเมื่อคุณหลุดพ้นมันจะระบายวิญญาณของคุณโดยตรงคุณไม่มีโอกาสดังนั้นฉันคิดว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่จะใช้หญ้าสีเงินสีน้ำเงินที่แข็งแกร่งของคุณเป็นแส้นอกจากนี้คุณจะมีแหวนวิญญาณที่สองในอนาคตเมื่อถึงเวลามันอาจกลายพันธุ์อีกครั้งดังนั้นแม้ว่าฉันจะยังสามารถอย่าตัดสินว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่อย่างน้อยก็มีความหวังต่อจากนี้ไปจะไม่สูญเปล่าอีกต่อไปแล้วถือได้ว่าเป็นพรอำพรางเสียแล้ว จริงเหรอทั้งหอวู่หลินมองอาจารย์อย่างไม่เชื่อสายตามันไม่เสียศิลปะการต่อสู้เหรอ แม้ว่ามันจะยังไม่ทรงพลังแต่อย่างน้อยก็ไม่เป็นการสิ้นเปลืองศิลปะการต่อสู้อีกต่อไป มังเทียนพูดเบาๆคุณเพิ่งเห็นว่าวิญญาณแรกของฉันเป็นวิญญาณสิบปีสีขาวแอละมันก็อ่อนแอมากอย่างไรก็ตามด้วยการทำงานหนักฉันสามารถมีวิญญาณร้อยปีหรือพันปีได้วิญญาณเพราะฉันเป็นช่างตีเหล็กฉันจึงสามารถหาเงินได้มากพอที่จะซื้อวิญญาณที่ฉันต้องการคุณมีความสามารถมากในการตีเหล็กสิ่งที่ครูสามารถทำได้คุณก็สามารถทำได้เช่นกัน ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวมากไปก็ว่าการปรากฏตัวของคำพูดความหดหู่ภายในของทาง ดับเบิลยู ลิงหายไปในขณะนี้มันไม่เป็นการสิ้นเปลืองศิลปะการต่อสู้อีกต่อไปและมีความหวังในอนาคตสำหรับครูเป็นเป้าหมายซึ่งจุดประกายความหวังในหัวใจของเขา ยังคงเป็นไปได้สำหรับฉันที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณที่ทรงพลัง วันนี้คุณไม่ได้ขอลาและไม่มาทำงานและเงินเดือนของคุณจะถูกหักก่อนที่หอมั่งเทียนจะจากไปเขาพูดประโยคนี้ทิ้งไปแต่สิ่งนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อทาง ดับเบิลยู ลินที่กระโดดขึ้นไปกอดเขา ใจเย็นใจเย็นหอมั่งเทียนพบด้วยความสงสัยบางอย่างว่าพลังของเด็กคนนี้ หลังจากที่หอมั่งเทียนจากไปความโศกเศร้าและความทุกข์ยากของตระกูลถังก็กลายเป็นบรรยากาศที่มีความสุข ขอโทษนะพ่อกับแม่ฉันทำให้แม่เป็นห่วงถังหอวู่หลินกล่าวด้วยความละอายเล็กน้อย ลังยูจับมือลูกชายของเขาอีกครั้งควรเป็นพ่อและแม่ที่กล่าวขอโทษคุณคุณอายุยังน้อยและได้รับสิ่งต่างๆมากเกินไป ทางซีรันก้มหน้าลงโดยไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ริมฝีปากของนาเย่กระตุกราวกับว่าเธอต้องการจะพูดอะไรแต่เธอก็ยังไม่พูด หลังอาหารเย็นหลังจากวันแห่งการโยนทางซีรันและลังยูเข้านอนแต่หัวค่ำนาเย่ก็ดูเหนื่อยมากและผอลออยหลับไป มีเพียงถังหอวู่หลินเท่านั้นที่นอนไม่หลับเขาออกจากบ้านอย่างเงียบๆและนั่งลงบนสนามหญ้าที่เขาทำลายในวันนั้นมองแสงจันทร์สว่างไสวบนท้องฟ้าใจฉันก็เต้นแรง จากปีติเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นความหวังอีกครั้งประสบการณ์ในวันนี้ดูเหมือนจะส่งผลกระทบกับเขามากกว่าสามปีที่ผ่านมา งูย่าตัวเล็กๆปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขาด้วยความคิด ขอบคุณนะเด็กน้อยคุณทำให้ฉันมีความหวังแต่ครั้งหนึ่งฉันเคยดูถูกคุณฉันขอโทษ ทั้งหอวู่หลิงพูดเบาๆงูย่าตัวเล็กๆดูเหมือนจะรู้สึกอะไรบางอย่างเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยและถมน้ำลายออกมาเป็นจดหมายงู ทาง ดับเบิลยู ลิงยิ้มขอชื่อคุณได้ไหมเราจะเป็นหุ้นส่วนกันในอนาคตวิญญาณจะมาพร้อมกับเจ้านายแอร์และมันจะสลายไปเมื่อเจ้านายเสียชีวิตเท่านั้น ดูเหมือนงูย่าตัวเล็กจะเข้าใจสิ่งที่เขาพูดและบิดตัวเล็กน้อย ทางหอวู่หลิงกล่าวว่าชื่ออะไรในขณะนี้งูย่าตัวเล็กๆก็สว่างขึ้นและเกล็ดบนหน้าผากของมันเป็นประกายสีทอง เฮ้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการกลายพันธุ์ด้วยหรือเปล่าเขาเชื่อมั่นในคำพูดของอาจารย์ย่าเงินสีน้ำเงินซึ่งไม่ใช่วิญญาณที่สูญเปล่าอีกต่อไปควรจะกลายพันธุ์ไปแล้ว สีทองตอนนี้สวยมากคุณช่วยแสดงอีกอันได้ไหมทั้งหอวู่หลิงพูดด้วยรอยยิ้ม แต่งูย่าตัวน้อยไม่ตอบสนองสติปัญญาต่ำของมันไม่สามารถทำตามที่ถังหอวู่หลิงพูดได้อย่างแน่นอนวิญญาณระดับต่ำแบบนี้ให้แหวนวิญญาณเท่านั้นและไม่สามารถเล่นบทบาทเสริมได้ หัวใจของทาง ดับเบิลยู ลิงเต้นและพูดว่าถ้าคุณสามารถเปลี่ยนเป็นสีทองได้ฉันจะเรียกคุณว่าจินกวงแล้วยังไงล่ะถ้าในอนาคตคุณสามารถส่องแสงสีทองไปทั่วร่างกายได้อนาคตจะแข็งแกร่งและแข็งแกร่งเพียงไร อัญประกาศคู่แน่นอนว่างูย่าตัวเล็กๆจะไม่ต่อสู้ดังนั้นจึงตั้งชื่อของมันว่าจินกวงชื่อที่เรียบง่ายและเรียบง่ายเต็มไปด้วยความงามและความเพลิดเพลิน